สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หวีมีข่าวที่บ่สู้ดี เพื่อเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ตรงของหวีเองมาให้พี่น้องฟังจ้าพี่น้อง ตอนนี้หวีได้ไปหาหมออยู่คลีนิคใกล้ๆบ้านแล้ว เพิ่นก็เลยส่งหวีไปโรงพยาบาล ก่อนสิไปโรงพยาบาลหวีก็เลยพาพี่น้องแวะมาชมโบสถ์สวยๆก่อนจ้า เว้ากะสิเมื่อยแหน่จักหน่อยเพราะว่าได้ตรวจอยู่คลินิกเรียบร้อยแล้ว เพิ่นบอกว่าเป็นอาการของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7หล่อเลี้ยงบ่เพียงพอก็เลยให้เกิดอาการใบหน้าเบี้ยวแล้วก็ปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งแล้วก็เกิดเป็นอัมพาตชั่วขณะจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็เดินทางไปโรงพยาบาลจ้ารถก็สิแล่นเร็วแหน่เพราะว่าเพิ่นส่งด่วนจ้าพี่น้องจ้า เหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนหวีไปเฮ็ดงานหวีก็บ่ได้เบิ่งหน้าเจ้าของจ้ารู้แต่ว่าน้ำลายมันไหลลงมาข้างขวาข้างที่อ่อนแรงอะจ้าพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นก็บ่ได้คิดบ่ได้ถามหยังหวีก็บ่มีเวลาเบิ่งกระจก <laughs> มีแต่เว้ากับหัวแต่ว่าปากอะเบี้ยวไปข้างหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง พอกลับมาบ้าน วันเสาร์ก็ไปเฮ็ดงานตามปกติจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่หายบ่ทันได้ฉงนใจว่าเจ้าของสิเป็นอัมพาตชั่วขณะเนาะจ้าปากเบี้ยวไปข้างหนึ่ง ที่เกิดตกใจคือคืนของวันอาทิตย์หวีได้ใส่น้ำยาบ้วนปาก ทีนี้มันก็บ่อยู่เนาะมันไหลลงหมดแล้วก็เลยยิ้มออกมามันก็เลยเบี้ยวไปแบบหลายเลยจ้าพี่น้องข้างปากก็เลยไปหาหมอวันจันทร์นี่แหละจ้า 13 14 15วันจันทร์ที่ 16ก็หยุดงานมาหาหมอตอนนี้ก็มาฮอดโรงพยาบาลแล้วจ้าพี่น้องก็สิเข้าไปหาหม้องจอดรถเพิ่นส่งด่วนเนาะจ้าก็เกิดขึ้นแล้วจ้าพี่น้องก็สิเฮ็ดจั่งใดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่จ้า <laughs> ก็ต้องรักษากันต่อไปเนาะจ้าเป็นอัมพาตชั่วขณะที่อาการตามที่บอกมันก็หนังตาตกหลับตาบ่สนิทก็มีน้ำลายไหลมาข้างหนึ่งปากก็เบี้ยวไปข้างหนึ่งเพิ่นบอกว่ามันสิเกิดจากอาการไวรัสเป็นโรคเชื้อไวรัสหรือว่าเป็นงูสวัดแต่ว่าส่วนพวกนี้หวีบ่ได้เป็นเลยไวรัสหยังก็บ่เป็นจ้าพี่น้องจ้าคงสิเกิดจากอาการเครียดนะจ้าโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนี่มันแตกต่างจากโรคหลอดเลือดในสมองหวีโชคดีที่บ่แม่นอันนั้นจ้าพี่น้องบ่ได้เป็นโรคหลอดเลือดในสมองเพียงแต่ว่ามัน เพิ่นสันนิษฐานน่ะจ้าก็ตรวจเลือดตรวจหยังอยู่คลีนิคเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็บ่พ้ออิหยังพอมาถึงตรงนี้เพิ่นก็ส่งมาตรวจเพิ่มเพื่อความแน่ใจจ้าว่ามันสิเป็นโรคหลอดเลือดในสมองบ่เพราะว่ามีกรรมพันธุ์ พ่อหวีกับอ้ายหวี ได้เสียชีวิตเพราะโรคนี้สิมีกรรมพันธุ์บ่เพิ่นก็เลยพามาตรวจ แล้วเพิ่นก็ตรวจอยู่คลินิกเรียบร้อยแล้วว่าแขนขา ชาอ่อนแรงบ่ แขนขาทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นตรวจอย่างละเอียดอยู่คลินิกแล้วแต่ว่าหวีก็แข็งแรงดีอะจ้าเพิ่นก็เลยมาตรวจหม้องนี้ระหว่างนี้หวีก็เข้ามาถึงในห้องแล้วรอผู้ช่วยพยาบาลมาเจาะเลือดเนาะจ้า เพิ่นก็สิเจาะเลือดไปตรวจทุกอย่างอะจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ สู้จ้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิได้เห็นจ้าว่าปากเบี้ยวเป็นจั่งใด <laughs> นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า เบี้ยวไปข้างหนึ่งผู้ฮ้ายแล้วก็ผู้ฮ้ายตื่มเนาะจ้า มาแบบกะทันหันแบบว่าหน้าสดๆเลยจ้าหน้าก็บ่ได้ล้างเพราะว่าฟ้าวเนาะจ้า ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้เข้าห้องแล็บจ้าพี่น้อง เข้าห้องแล็บตรวจ ฉายเลเซอร์อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทีนี้เพิ่นก็ให้มารับยาจ้าพี่น้อง รักษาอาการเริ่มต้นจ้าหวีก็พาพี่น้องย่างเบิ่งสวนสาธารณะรอบๆก็ให้ภาพบรรยายหวีก็สิเว้าสู่ฟังไปนำ งูสวัดหวีก็บ่ได้เป็นโรคภูมิแพ้หวีก็บ่ได้เป็นทีนี้ ก็คิดว่าหวีสิเครียดสะสมนะจ้าพี่น้องอย่าเครียดเด้อ หวีก็บ่ได้คิด ว่าหวีสิเครียด ช่วงหลังๆมาเพราะว่าหวีก็ปล่อยวางผ่อนคลายแล้วมันก็คือสิเกิดจากอาการตั้งแต่2 ปีก่อนที่หวีได้ เสียแม่ไป ตอนนั้นก็บ่ปลงอีหลีบ่ปล่อยบ่วางจ้าพี่น้องจ้าก็เครียดมาเรื่อยๆเพิ่งมา ทำใจได้เมื่อปีนี้จ้าพี่น้อง ก็ดูแลขั้นเริ่มต้นไปเนาะ ทีนี้ก็ กลับบ้านจ้าพี่น้องจ้า ตรวจเรียบร้อยแล้วเจาะ เลือดไปซีแล้วก็ตรวจเข้าห้องแล็บตรวจสมอง ผลก็ออกมาแล้วเพิ่นก็บ่พ้อสาเหตุที่แน่นอน หวีสันนิษฐานเอาเองว่าหวีนอนน้อยจ้าหลังๆนอนบ่ค่อยหลับนอนบ่เพียงพอแล้วก็ไปเฮ็ดงานใหม่นี่ก็เป็นงานที่เร่งรีบจ้าพี่น้องก็คือสิ ฟ้าวเกินไปกล้ามเนื้อมันก็เลยแบบว่า เส้นสมองก็เลย ไปรับเลี้ยงสมองบ่เพียงพอเพิ่นเอิ้นว่า เส้นประสาทสมองคู่ที่7เนาะจ้า ก็เลยให้กล้ามเนื้อของใบหน้ากล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงแล้วก็เป็นอัมพาตชั่วขณะหวีก็หวังว่าสิเป็นอัมพาตชั่วขณะเนาะจ้า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถึงสิเป็นตลอดไป ก็ต้องยอมรับให้ได้ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้จ้าพี่น้องเพราะว่ามันเกิดมาแล้ว ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้าเพิ่นก็ให้ยามา รักษาอาการเริ่มต้นกินยาแล้วก็ให้ผ่อนคลายให้นอนให้เพียงพอจ้ะพี่น้องพอกลับมาบ้านแล้วยามมื้อแลงก็มาเบิ่งธรรมชาติอยู่ป่าหลังบ้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าพยายามผ่อนคลายปล่อยวางทุกอย่างเรื่องที่มันเกิดมาก็ให้มันเกิดรักษาไปถึงบ่หายก็ต้องอยู่กับมันให้มันได้ กะการรักษากะสิประมาณ2ถึง8สัปดาห์เดี๋ยวหวีสิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้าให้ฟังจ้าพี่น้องจ้าว่ามันสิหายบ่ถ้าบ่หายก็คือสิอยู่ไปจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าชีวิตยังบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะพี่น้องจ๋าเว้าก็บ่ค่อยชัดปานใดดอกจ้าเพราะว่าปากมันเบี้ยวไปข้างหนึ่งตอนนี้ก็เป็นยามเย็นอยู่ทะเลใกล้ๆบ้านจ้าพี่น้องสุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วหวีก็มาเว้าสู่ฟังเพื่อได้เป็นอุทาหรณ์ของพี่น้องรักษาตัวเองรักษาสุขภาพแล้วก็กินน้ำหลายๆดื่มน้ำหลายๆดื่มน้ำแล้วก็ออกกำลังกายส่วนหวีก็ออกกำลังกายอยู่ตอนหลังๆนี่ก็ไปเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้องหวังว่าพี่น้องสิเป็นกำลังใจให้หวีเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวหวีสิมาอัปเดตให้ฟังประมาณอีก2อาทิตย์ว่าหน้ามันสิกลับมาคือเก่าบ่ถ้าเบี้ยวจั่งซี้ก็ต้องยอมรับให้มันได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขเด้อจ้าสวัสดีจ้า